ดิฉันนางสาวสุภาพรรณ สมภักดีนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ Thai Buddha Word Project เรื่องการนอนสมาธิค่ะ เพื่อนๆขยับไปด้านซ้ายมือนะคะ PowerPoint นอนสมาธิค่ะ การนอนสมาธิก็ถือเป็นการเจริญสติวิธีหนึ่ง เพียงเปลี่ยนจากการนั่งเป็นการนอน โดยยังคงหลักการเดิมคือผู้ปฏิบัติจะฝึก สังเกตและ จดจ่ออยู่กับอาการทางร่างกายต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการทำสมาธิ เช่น ลมหายใจที่ผ่านปลายจมูก รวมไปถึงความคิดและอารมณ์ โดยวางใจเป็นกลางเพียงแค่รับรู้และปล่อยวางค่ะ ขั้นตอนการฝึก 1. ควบคุมความคิดให้สงบจาก เคลื่อนไหวของร่างกายและจิตใจที่ไม่หยุดนิ่ง มีสติรู้เท่าทันต่อความคิดต่างๆที่เกิดขึ้น 2. ทำจิตให้ปลอดโปร่งจากสิ่งดึงรั้งคืออารมณ์ต่างๆที่ไม่น่าปรารถนา แก้ไขอารมณ์ที่ทำให้สูญเสียพลัง ไปกับการคิดต่างๆที่ไม่เกิดประโยชน์ โดยคิดในทางตรงข้าม เช่น แก้ความโกรธด้วยความรัก แก้ความสงสัยด้วยศรัทธาความเชื่อที่ดีและถูกต้อง สรรพสิ่งมีสองด้าน หากด้านใดมากก็ แก้โดยเพิ่มด้านตรงข้ามเพื่อเข้าสู่สมดุล สภาวะปกติที่จิต สงบปลอดโปร่งเย็นสบายไม่ร้อนรนด้วยสิ่งผูกรัดดังกล่าว 3. รวบรวมพลังจิต เมื่อทำจิตให้เกิดสมาธินิ่งสงบจากความคิดต่างๆ สร้างภาพในจิต โดยกำหนดให้จิตคิดติดอยู่กับฐานที่กำหนด ลมหายใจ ร่างกาย หรือวัตถุ 4. สร้างพลังจิตให้แรงกล้าด้วยการฝึกดังกล่าวจนมีสติโดยไม่ต้องนั่งหลับตา มีจิตสงบนิ่งเข้มแข็งในทุกอิริยาบถของการเคลื่อนไหว 5. การใช้พลังจิต สำแดงฤทธิ์พลังจิต กำหนดและควบคุมสรรพสิ่งให้เป็นไปตามที่ต้องการ การปล่อยคลื่นพลัง ขออภัยค่ะ การปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าจากสมอง ผ่านหน้าผากสู่ภายในเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงตามที่ต้องการค่ะ นั่งสมาธิแล้วชา อันนี้เป็นของธรรมดาของกายที่นั่งนานๆ ย่อมเกิดความมึนชาขึ้น ถ้ารู้สึกเจ็บปวดหรือชาขึ้นมาแล้วเราหยุด เปลี่ยนอิริยาบถสมาธิเป็นกิริยาของจิต เรากำหนดจิตอย่างเดียว ยืนเดินนั่งนอนเป็นเพียงการเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นการบริหารร่างกายตามหลักสุขภาพพลานามัย ทั้งนี้เราจะนั่งขัดสมาธิก็ได้ นั่งเก้าอี้ก็ได้ นอนก็ได้ ยืนก็ได้ค่ะ รูปถัดมานะคะ เป็นการนอนสมาธินะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นการทำการนอนสมาธิของวัดแห่งหนึ่งนะคะ ถัดมาอีกเป็นข้อสอบ 15 ข้อ เลือกข้อสอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง1ข้อค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปทำได้ค่ะ ถัดมาอีกนะคะ เป็นเกมเศรษฐี 15 ข้อเหมือนกันค่ะ เลือกข้อที่ถูกที่สุด เพื่อนๆสามารถลองไปทำได้นะคะ ถัดมาเป็นวัดจีน แล้วก็สวนแสดงผลงานของเพื่อนๆนะคะ ถัดมาเป็นวิดีโอค่ะ วิดีโอเล่นบ่ได้ วิดีโอเล่นบ่ได้ค่ะ แล้วภาพข้างล่างนะคะ เป็นไทย Buddha Word Project รายชื่อต่างๆของหัวข้อต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถศึกษาและสนใจหัวข้อไหนก็เข้าไปดูของเพื่อนๆได้นะคะ ถัดมาเป็น Google Sheet เนื้อหาของการนอนสมาธินะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านเข้าไปอ่านได้ค่ะ รูปถัดมาเป็นการบริหารกายท่านอนนะคะ ถัดมาก็เป็นการนอนสมาธิของผู้มาฝึกการนอนสมาธิค่ะ เพื่อนๆมีคำถามอะไรไหมคะ
มีค่ะ ทำไมเราต้องทำสมาธิคะ
ทำไมเราต้องทำสมาธิใช่ไหมคะ เพราะการดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันในชีวิตประจำวันเราต้องมีสมาธิในการทำงาน ในการเรียนรู้ต่างๆค่ะ เราเลยต้องทำสมาธิเพื่อให้จิตมั่นคงค่ะ
ต้องนอนเหรอคะ มีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องนอนแค่วิธีเดียวค่ะ สามารถทำสมาธิในได้ทั้งแบบนั่งเดินยืน ไม่จำเป็นต้องแค่นอนอย่างเดียวค่ะ ขอแค่ให้มีสมาธิในการทำสมาธิค่ะ มีจิตสงบก็พอค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ